สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดง isuzu all new สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางเก่าของลูกค้าบวมแล้วนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ แวะมาเลือกดูยางที่ร้านนะคะ พอดีลูกค้าเห็นเป็นล้อป้ายแดงชุดนี้นะคะ ราคาถูกนะคะ ราคาสุดคุ้มมากๆเลย ลูกค้าก็เลยแลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ จัดล้อใหม่ป้ายแดงพร้อมยาง Bridgestone ไปเลยหนึ่งชุดนะคะ นี่ แลกเทิร์นล้อเก่าของลูกค้านะคะ ชุดนี้เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุสวยๆ ราคาประหยัดประหยัดไปอีกหนึ่งชุดเลย
ว่ายางชุดหนึ่งได้เป็นแสนอ่ะชุดนึง เออบิดโตนนี่งาน
แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบ สิบแปด นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะ มาใหม่สวยๆเหมือนกันเลย เส้นสีอยู่ชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ นี่ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ เส้นสีอยู่ชัดเจนเลย ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ อืม สวยมากๆเลย ยังมีอีกหลายชุดเลยนะคะ สำหรับล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu ที่ลูกค้าเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะคะที่ร้านก็ยังมีให้บริการอีกนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นชุดนี้นะคะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu ขอบสิบแปดนะคะตัวท็อปนะคะชุดนี้นะคะหน้าเงานะคะ ชุดนี้ก็ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปดปียี่สิบสองนะคะ นี่เส้นสีอยู่ชัดเจนเลยนะคะชุดนี้ก็จะแพงขึ้นหน่อยนะคะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะสวยๆเลย แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ขอบคุณเก๊กเจริญฟาร์มนะคะแวะมาอุดหนุนวันนี้นะคะขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ นี่ล้อใหม่ป้ายแดงสวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร้านตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะมาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะร้านอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณห้ากิโลนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลย นี่ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะล้อใหม่ล้อมือสองนะคะล้อเดิมล้อแต่งนะคะออฟโรดสายลุย จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Isuzu นะคะ Revo นะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ ขอบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ที่ร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ สามารถกดเข้าไปดูสินค้าใหม่ๆพร้อมราคานะคะ ได้ในเพจร้านด้านล่างนะคะตรงคอมเมนต์ช่อง YouTube เลยนะคะ นี่ ล้อแต่ละชุดนะคะจะมีราคาบอกนะคะ ปักหมุดอยู่ในเพจร้านด้านบนเลยเข้าไปดูในเพจร้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ